สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามถนน ไปรอรถเมล์ตรงนั้นนะคะ เราก็จะไปดูระบำใต้น้ำกันนะคะ ไปกันเลย
ที่ไหนนะที่มอนะ
ที่ม มมหิดลนะคะ ก่อนข้ามถนนนะคะ ต้องดูรถไว้ด้วยนะคะ ให้ดูฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะ ว่ามีรถมาไหม นะคะ
เราจะไปรอรถกันตรงไหนนะ
เราจะไปรอรถกันตรงร้านนั้นนะคะ ร้านไข่ถังค่ะ โอเค
ไปได้ยังดูสิ
เราต้องดู ไปได้แล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวรีบไปกันเลยนะคะ
เราก็กำลังอยู่เกาะกลางใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะกำลังยืนอยู่ตรงกลางของถนนนะคะ เกาะกลาง
ไปได้ยัง ได้แล้วหรือว่ายังไม่ได้
ลง
อ่าต่อไปนี้ได้ยัง
ตอนนี้นะคะไปได้แล้วค่ะทุกคน รีบไปกันเลย ตื้อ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 
นี่เป็นที่รอรถของเรา
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นที่รอรถของเรานะคะ เย็นมากๆเลย มีต้นไม้บัง ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปลงตรงองค์พระนะคะ ไปลงหน้าองค์ ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะมากินซุกี้ค่ะ ระหว่างทางเราก็ซื้อ บาร์บีคิวมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ ร้านสวยมากๆเลยนะคะ บุฟเฟ่ คุณ มันอยู่ตรงไหนวะ ที่คุณ ต่อเอือ นอเตือน คุณเตือนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อย พอแล้ว
นี่เราก็กำลังรอก๋วยเตี๋ยว
เขาก็กำลังทำให้เราอยู่นะคะ ตอนแรกที่มาคนเยอะมากเลยค่ะแต่พอมาถึงคนน้อยเลย
คือก็อร่อย
มันมีคือก็อร่อยนะคะอืม อืม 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 คิวน่าจะเยอะมากๆเลยนะคะเพราะว่า นานอยู่นะคะ นานได้แล้วค่ะ นี่คือซุกี้ของเรานะคะมีของแม่เราด้วยนะคะ แล้วก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันเลยตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถนะคะก็กำลังจะไปที่เซ็นทรัลศาลายานะคะ
A few moments later.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่โรงแรม POSH สี่สิบเอ็ดนะคะเราก็จะไปที่สระน้ำกันเลยหลังจากที่เรานะคะ ลงจากรถเมล์มาแล้วก็จะเป็นนี้ เรานอนอยู่ชั้นล่างนะคะ เดี๋ยวเราลงไปกันเลย อุ้ย แข็ง อุ้ยโอ้ยเนี่ยละ ตรงนี้นะคะก็คือโรงแรมของเรา อยู่ใกล้ๆร้านหมอสัตวแพทย์นะคะ ใช่ค่ะ อ่าแล้วเราก็จะไป รอรถนะคะ ไปที่สระน้ำกันเลย ไปเลย เราจะไปรอรถตรงแมคโครนะคะ แถวแถวนี้ก็คือ มอเตอร์ไซค์ หมา
นี่น่ากลัวไหม
แถวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ เพราะว่า อยู่ ใกล้กับถนนนะคะ แล้วก็มีโรงเรียนมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ
นี่ไง
นี่นะคะ ตรงนี้ค่ะแมคโครของเรา
ไปตรง
นะ
ห้าเซเว่น
เราจะไปตรงทางเซเว่นนะคะ อืม
เดินไปเลย
โอเคค่ะ แถวๆนี้ก็ดูไม่เปี่ยวมากนะคะ เพราะก็จะมีผู้คนผ่านไปผ่านมาอยู่เสมอค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินไปอีกนิดหน่อยก็ถึงแล้วค่ะ นะคะ ก็จะมีร้านน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะทิ้งขยะแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปรอรถกันเลย
ขึ้นในนี้ก็ได้มั้ง
ห้า ห้าหนึ่งห้านะแม่ มันคือ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ รอรถธรรมดา
เดี๋ยวเราจะรอรถนะคะ อันนั้นไม่ใช่นะ
เรากำลังรอรถธรรมดาดูใช่ไหม
เรากำลังรอรถธรรมดาอยู่นะคะ เมื่อกี
เห็น ป้าที่โรงแรมบอกว่าไปได้ทุกคันใช่ไหม
้ ใช่ค่ะเมื่อเห็นป้ายที่โรงแรมนะคะ เขาบอกว่าไปได้ทุกคันนะคะ
ลงตามตรงทางเข้าก็เป็นแม็กเวลใช่ไหม
อื ม
นี่เป็นเซเว่น
อืม
มหิดลกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็มีต้นไม้นะคะมัน
อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถเมล์แล้วไปที่สระน้ำแล้วเราก็ค่อยถ่ายใหม่เนาะ
เดี๋ยวเราจะรอรถเมล์นะคะ แล้วก็ไปที่สระน้ำเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาวิ่งในมอมหิดลนะคะ วิ่งกันเลย กลับดีกว่า ไม่วิ่งแล้ว
ทำไมคนเยอะ
เออคน
คนเยอะเหรอ
คนเยอะมากเลย ไป ไปตอนนี้เราก็ถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะ ก็จะต้องข้ามถนนไปนะคะ
อยู่ไหนคะไปไหน
อยู่ตรงนู้นตึกสีขาวนะคะ
อ๋อที่มีประตูเหล็กอะไปด้วยกัน
รอรถแป๊บ
เราจะไปทางไหนได้
เรา ต้อง เข้าทางไหนวะ เราก็จะไปตรงนู้นกันนะคะ กีฬาสีเหรอ มอเตอร์ไซค์มา ไปกันเลยค่ะทุกคน เฮ้ มีลายใบไม้ด้วยอ่ะลองดูสิคะ หยุด
เข้าป่าเหรอ
ทางนี้เหรอ
พี่คะเข้าทางไหนคะ
ครับ
เข้าทางไหน
ครับข้างหน้าครับ
ต้องเดิน
ล็อกไว้ครับ
อ้อมไปทางนู้น
ใช่ครับเอ่อทางนี้ใกล้กว่าครับ
ทางไหนอ่ะ
เนี่ยเดินเดินเลยครับล็อกตรงคอข้างหน้าครับ
อ๋อผ่านนั้น
แล้วก็เลี้ยวเลี้ยวขวา
ไป ทำไมดอกนี้มันอยู่ตรงเนี้ยเยอะจัง ต้นอะไรวะ อะ นั่นไงรถไฟกัน
เราถึงแล้วจะไปไหน
เดี๋ยวก็ตกคลองตายหรอก
ไปถึงไม่เดินนำแม่ไป
ไปเดินกันเลยค่ะ
ไอ้คุณล็อกคอไม่คุณคอ
เนี่ยเออ กว่าจะมาได้ขาละหาเลย นี่นะคะ มีใบไม้แห้งด้วยนะ ไปกันเลยค่ะ ดอกอะไรวะ นี่
ผู้ปกครอง
ฮะ
สวยกินคอค่ะอ่าสวยก็กินอีกหนึ่งคนค่ะ สวยก็กินอีกหนึ่งคนค่ะ
ดูกันเลย
น้องป้าน้องป้าที่ผมอีกคนหนึ่ง
สวยมากเลยค่ะสระน้ำ
รับเลยรับเลย อ่าคุณพ่อน้องป้านะคะเชิญค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อจะไม่เล่นมายากล อ่า เขาบอกว่าไม่ไม่ต้องใช้สลิงค่ะกระโดดลงมาเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดและแปดนะคะ
เขากำลังมีเล่นเกมกันอยู่นะคะ
คุณแม่น้องอิงฟ้านะคะคุณแม่น้องไอรานะคะ โอเคพร้อมนะคะพร้อมนะแปดคนนะคะทีมที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไปดูกันเลย
ไปนั่งดูเขา
เจ็ด คนหนึ่งไปนั่งนะคะ
ไปนั่งดู
เอามานั่ง
ไปนั่งดู
ไม่รู้
โอเคพร้อมนะคะ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณพ่อน้องตั้งแป๊บ
ไม่ใช่อันนี้เขาให้เกยไว้กระโดด
กินให้อิ่มกินให้อร่อยนะคะมื้อนี้เลี้ยงเองนะคะ โอเคนะคะกินให้หมดนะคะ ฐานสุดท้ายเป็นเผาแป้งนะคะเหลือประมาณแค่นิดเดียวนะคะ พร้อมนะคะ Ready
ไม่หนุก
go ไปแล้วนะคะ
อืม
ต่อได้เลยนะคะกินได้เลยผสมกินได้เลยค่ะผสมกินได้เลยค่ะเพื่อกินเสร็จแล้วกินต่อเลยนะคะ สุดยอดค่ะสุดยอดที่ต้องกินไม้นะโอ้โหกระโดดรัวๆเลยค่ะ
ตอนนี้เรา
ไม่อนุญาตให้กินแทนกันนะคะไม่อนุญาตให้กินแทนกัน
อืมตอนนี้เราก็เห็น สระว่ายน้ำเขากำลัง ว่ายน้ำกันอยู่นะคะ อืมแล้วก็ขึ้นไปนั่งกันเลยนะคะ ไม่ไหวแล้ว ขึ้นบนไดไป เลย ไปเถอะ ตึ๊บ
อันนี้ก็พอแล้วมั้ง
อึ๊บ
ใช่ไหม
ไปนั่งดูกันเลยค่ะ
เออ อ่ะตอนนี้เราก็มาถึง
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
อย่างเหนื่อย เออ เรือก็มาถึงแล้ว มาดูเขาว่ายน้ำกัน
อืมอันนี้คือพวกที่เขาประกวด ว่า
เขามา
เขามา ซ้อมเป็นนักกีฬาแข่งว่ายน้ำ อืม เพื่อเราไปรอดูนะคะ อืม ขอตัวไปดูก่อนนะคะ เพื่อนๆรอดูนะคะ